สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นชุดสรุป2ตัวล่างซึ่งของผมจะมาสรุปคัดตัวเน้นไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่1กันยายน2566นะครับ ซึ่งในงวดที่แล้ว จะมีสูตรติดล่างนะครับที่ได้6กับ7ครับซึ่งมันเข้าเต็มๆเลยนะครับล่างออกงวดที่แล้ว6 7ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา คัดตัวเน้นนะครับ จากสูตร ปักหลัก10หน่วยล่างที่ผม เทียบชนไว้ก่อนหน้านี้นะครับมาดูกันครับ10หน่วยล่างนะครับ คู่ที่น่าลุ้นนะครับ หลัก10ล่างงวดนี้นะครับ ตัวเด่นที่ได้จากสูตรเทียบชนนะครับก่อนหน้านี้ ที่ผมลงไว้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่3ตัวครับจะมี4 9 8ครับ เลขเด่น10ล่างในงวดนี้นะครับ ที่ได้จากสูตรเดินดีนะครับก็จะมี4 9 8นั่นเองครับต่อมาส่วนเลขเด่น หน่วยล่างในงวดนี้ครับ ซึ่งตัวที่มันชนเด่นกันนะครับก็จะมี8กับ3ครับ ซึ่งจะเด่นอยู่ที่2ตัวครับส่วนที่เป็น หลักหน่วยในงวดนี้นะครับ8กับ3หลัก10ได้4 9 8นะครับ เราก็จะมา ประกบนะครับ คู่ชุดก็ จะได้6คู่ชุดครับแค่นี้ครับ4 8 4 3 9 8 9 3ครับต่อมา คู่เบิ้ลนะครับ8 8 8 3ซึ่งในงวดนี้นะครับ สองตัวล่างที่น่าลุ้นก็จะมีอยู่แค่นี้6คู่นะครับ ซึ่ง6คู่ในนี้นะครับผมก็มีสูตร แต้มรวม2ตัวล่างด้วยครับที่จะเอามาตัดนะครับคู่เด่นนั่นครับ จะเป็นสูตรนี้ครับสูตรแต้มรวม2ตัวล่างเนาะซึ่งสูตรอันนี้นะครับ สถิติที่ผมทำไว้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก09ครับ เริ่มที่งวดนี้09ในงวดแรกผลคำนวณที่ได้คือ9กับ2อันนี้คือแต้ม2ตัวล่างนะครับแต้มรวมนะครับ แต้มรวมที่เข้าคือตัวนี้ แต้ม9ครับ ออก09งวดต่อมานะครับงวดที่3งวดที่2ครับได้0กับ3นะครับในงวดที่2ครับเลขออก30ซึ่งเป็นแต้ม3ครับตัวนี้ครับแต้ม3นะครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับ ต่อมาครับงวดที่3ได้แต้ม7กับ7กับ4ออก16เข้าที่แต้ม7คือตัวนี้ ออก16เป็นแต้ม7เนาะ ถูกเป็น3งวดติดครับงวดต่อมา งวดที่4ครับได้แต้ม8กับ1นะครับ8กับ1ออก6 6 2เป็นแต้ม8นะครับตัวนี้ครับแต้ม8ถูกเป็น4งวดครับ งวดต่อมางวดที่5มาดูกันครับได้แต้ม9กับ2ซึ่งในงวดนั้นออกเบิ้ลคือแต้ม2ครับออก1 1เป็นแต้ม2เนาะตรงนี้ครับแต้ม2ถูกเป็น5งวดครับ ต่อมางวดที่6นะครับงวดที่แล้ว ได้แต้ม3กับ6นะครับ ออก6 7ซึ่งเป็นแต้ม3คือตัวนี้นะครับแต้ม3ถูกเป็น6งวดติดครับ ในงวดนี้นะครับ มาดูกันครับซึ่งผมมี วิธีคิดนะครับ วิธีการคำนวณหาแต้มรวม2ตัวล่างสำหรับในงวดนี้นะครับจะเป็นแต้มตัวไหนนั้นก็จะนำ10หน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ1นั่นครับ6บวกด้วย7ครับเท่า13 13บวกด้วย1คงที่14ครับแต้มเด่น ล่างงวดนี้ตัวแรกที่ได้คือเลข4นะบวกด้วยแต้ม3อีกครั้งเป็น7ครับ ในงวดนี้แต้มเด่นล่างที่ได้จากสูตร คือ4กับ7นั่นครับ ได้แต้ม4กับ7งวดที่1กันยายน ซึ่งผมจะนำแต้ม4กับ7นะครับเอามาตัดนะครับตัวเด่นนะครับ จาก6คู่ในนี้นะครับ มาดูกันครับจะเหลือกี่คู่ชุดนะครับถ้าเอามาตัดด้วยแต้มเนาะ คู่ที่เข้ากับแต้มเด่นก็จะเป็น43นะครับ43 98นะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ที่ชนกับแต้มที่ได้คือ4กับ7นะครับอันนี้คือแต้ม7นะครับ จะเหลือแค่นี้ครับ2คู่นี้ครับ ต่อมาครับ ทีนี้เรามาลองเทียบกับสูตร วิ่งนะครับวิ่งล่างเนาะ ตัวเดียวงวดนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้นะครับสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับที่ย้อนหลังได้คือได้เลข7นะครับซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยครับในงวดนี้ ได้เลข8นะครับ ในงวดนี้ครับเลข8นะครับเป็นเลขที่เด่นนะครับน่าลุ้นครับซึ่งมัน เด่นทั้งบนและล่างเลยนะครับในงวดนี้นะครับ ซึ่งเพราะว่ามันชนกันเยอะครับถ้าเรามาเทียบกับสูตรงวดที่แล้ว งวดที่แล้วได้6กับ7สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเก่านะครับที่มันเข้าทุกงวดเลยนะครับก็มีสมาชิกที่ตามสูตรนี้กันเยอะ นะครับ งวดที่แล้วนะครับเข้าเต็มๆนะครับทั้ง2ตัวเลยครับ ออก6 7สูตรนี้ได้6 7ออก6 7ครับในงวดนี้ครับ ได้8กับ9นะครับซึ่ง8กับ9นะครับทั้ง2ตัวเป็นเลขที่เด่นนะครับเพราะว่ามันก็ชนกับสูตร ปักหลัก10หน่วยล่างนี่ครับในงวดนี้นะครับคู่เด่นล่างก็จะมี8 9 9 8นะครับ ชนกับสูตรนี้ด้วยครับนี่8 9เทียบกับสูตรตัวเดียวก็ชนที่8ครับ นะครับ ต่อมานะครับผมก็ยังมีสูตรครับ เด่นล่างนะครับ และยาวอีกด้วยครับอย่างสูตรนี้ งวดที่แล้วนะครับ0127งวดที่แล้วนะครับตัวที่ชนกันเยอะคือตัวนี้ เลข7ครับซึ่งมันมาทั้งบนและล่างเลยเนาะ ข้ามบนล่างงวดที่แล้วเลข7ตัวนี้ ในงวดนี้ จับ3สูตรเอามาเทียบกัน ชนกันที่เลข8นะครับ2สูตร3สูตรครับ ต่อมานะครับสูตร เด่นล่าง2ตัวนะครับงวดที่แล้วได้1กับ7เห็นไหมครับก็ชนที่7งวดที่แล้วนะ ในงวดนี้ครับสูตรนี้ได้3กับ9นะครับถ้าเรานำมาเทียบกันนะครับ4ก็จะเป็น4สูตรถ้ามาเทียบกัน นะครับ9ชนกัน3สูตรนะครับอันนี้39มาตัวอันนี้89ชนที่9อันนี้7 8 9 4นะครับก็ ทั้ง4สูตรนะครับเอามาเทียบชนกันแล้วครับก็จะเด่นอยู่ที่8กับ9นะครับซึ่ง8ชนกัน3สูตรส่วน9ก็ชนกัน3สูตรครับ จะประมาณนี้ นะครับก็จะ เลขวิ่งล่างงวดนี้นะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่8กับ9นี่ครับนี่จะเด่นอยู่แค่นี้8 9ครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตร เทียบชนนะครับ ปักหลักหน่วยล่างนะครับ จากทั้ง5สูตรเนี่ยที่ ผมเทียบชนให้ดูนะครับซึ่งมันได้ตัวเด่นนะครับคือเลข8นะครับ8งวดนี้นะครับมันเด่นทั้ง10หน่วยเนาะก็ อย่างสูตร10ล่างที่เทียบชนได้งวดนี้นะครับ ถ้าดูตัวเด่นนะครับ ที่มันชนกัน5สูตรคือเลข4รองจาก4ก็จะเป็นเลข8กับเลข9ซึ่งมันชนกัน3สูตรครับ ถือว่าเด่นเนาะ ถ้า4ไม่มางวดนี้ก็จะเป็น8กับ9ครับอาจจะมีมาครบอาจจะมีมาคู่กันเลยก็ได้นะครับ8 9 9 8นะครับ ส่วนเลข ดับ10ล่าง ก็จะมี3ตัวนี้6 2 7นะครับลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูเนาะ6 2 7จะดับอยู่10ล่างหรือเปล่านะครับส่วนเลขดับหน่วยล่างนะครับ พิจารณาดูนะครับ2กับ1เป็นเลขไม่เด่นหน่วยล่างเนาะจะประมาณนี้นะครับเป็นเลข ดับปักหลักนะครับ ไม่ใช่ทุกหลักเนาะ ซึ่ง คู่ชุดนะครับ2ตัวล่างนะครับที่น่าลุ้นนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ3คู่เท่านั้นนะครับ อย่างสูตรเทียบชนนะครับ10หน่วยล่างที่ได้นะครับถ้าเราจับตัวเด่นนะครับเอามาชนกันก็จะได้คู่เดียว คือ48นะครับแต่48คู่นี้มันไม่ชนแต้มรวมนั่นครับ ถ้าสูตรแต้ม2ตัวล่างมันหลุดน่าจะเป็นคู่นี้48นะครับ48ประมาณนี้นะครับ คู่ที่ชนกับแต้ม ก็จะเป็น2คู่นี้ นะครับ คู่ชุดน่าลุ้นในงวดนี้ครับซึ่งที่ผมจะคัดให้นะครับจากสูตรที่มันชนกันนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้3คู่ครับ จะมี43 98และอีกคู่คือ48ครับ อันนี้เด่นชนเด่นนะครับ48อันนี้ก็98 43จะประมาณนี้ครับ3คู่นี้เป็นคู่ที่น่าลุ้นในงวดนี้นั่นครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับ จะมีมา แบบนี้ไหมนะครับ ส่วน เลขวิ่งล่างนะครับ ถ้าเรานำ สูตรวิ่งล่างที่ได้ในงวดนี้คือ8กับ9นะซึ่งมันชนกัน3สูตรครับ8กับ9นะทั้ง2ตัวนะครับถ้าเอามาตัดนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้2คู่นี้98กับ48นะครับ กัน9กลับหัวนะครับก็จะเป็นอีกคู่นะครับ ตัวกัน8 6นะครับ งวดที่แล้วนะครับสูตรทำได้97นะครับ ออก67นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เลขวิ่งล่างงวดนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็น8กับ9ครับ จะมีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับจากสูตรที่มันชนกันหลายสูตรเนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เม้นบอกกันได้นะครับ ชอบค่อยตามนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งในสูตรนี้จะเป็นตัวเน้นนะครับ98กับ48นะครับ2คู่นี้นะครับ ถ้าถูกใจแคปไว้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ